สวัสดีค่ะ มากินข้าวแลงมื้อนี้ โอ้ย ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมันก็เหนียวสมชื่อ เอาน้ำมันหมูต่วยกัน ทอดปลาแห้งดังเดิมนะคะ โอ้ยสิได้กินไปอีกโดนอยู่ดอกปลาแห้งข่อย กินจนปวดกรามเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย นะคะ อันนี้ก็มันมันยัง อ่อมไก่ซื่อๆดอก นะคะอ่อมไก่บ่แม่นอ่อมไก่บ้านนอกเด้อ่อมไก่เมืองนอกพุ่นน่ะเว้ยเขาว่า นะคะ อ่อมไก่เมืองนอก เฮ็ดอยู่เมืองนอกเนาะก็อ่อมไก่เมืองนอกตัวก็อ่อมไก่อินเตอร์ อืม เฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์ให้ไฮดีบ่กินสิกินข้าวเหนียว ลูกฝรั่งทางดาบ <laughs> นั่งนั่งกินข้าวเหนียว อือหือ อันนี้ตั้งเมื่อวานนี่ลืมอุ่น มันเลยแข็งปลาขี้โกะ อือหือ กินจนปวดแขวไปครั้งหนึงพุ่นแล้ว ของแนวนี้ อ่อมใส่ผักหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ อืม ข้าวเหนียวเบิดติลูกอืม ไฮดี้พูดสิข้าวเหนียว
มาม่าค่ะ
อืม
ไฮกี้
อืม
โอ กุกิกะ
ขอกินข้าว
กิข้าว
ขอบคุณค่ะ
ทำ ข้าวไข่
อืม อืมบางคนตักเอาข้าวเหนียวกับอันนี้ อืมแฮมเบอร์เกอร์เขาบ่กิน เขากินข้าวเหนียว ลูกเล่ามันก็คือเล่าเหรอพี่น้องเอ้ยอืม อ่ะกินหยังก็กินรสดีเบิดแล้วว่าแต่มันกิน <coughs> ข้อยเฮ็ดแมคโดนัลด์ให้ลูกก็คือว่าข้อยอยากให้มันกินผักนะ นั่งกินอยู่ผักกินเป็นเป็นลังเทีย ผักสลัด ผักแนวอื่นบ่ปานใด อื้อหือ ปลาหมึกนี่ลืมทอดคักๆทอดกรอบๆนี่นะ อืมเอาข้าวอีกเนี่ยเฮ้ย
ฮะ
กินเร็วๆแม่สิกินเบิดก้อนได้ข้าวเหนียวอ่ะอืมดากไก่ดากไก่จ้องไปแต่กินบาดไทยจังแซ่บ <laughs> คนทาง YouTube ขอโทษหลายๆด้วยค่ะบ่ได้ตอบคอมเมนต์เพราะว่าข่อยใช้โทรศัพท์ที่มันซัมซุงนะมันมันไปตอบคอมเมนต์บ่ได้คือจังใดบุแต่ว่าข่อยมาบ้านข่อยมาใส่ iPhone มันตอบได้อยู่ถิ่ม iPhone ไว้บ้านไว้ให้ให้ดีเล่นมันก็บ่ได้เอาไปใส่มาใส่นำแต่ว่าของข่อยใส่ข่อยใส่ซัมซุงมันว่าสิคอมเมนต์ตอบมันตอบบ่ได้แล้วก็บ่เห็นคอมเมนต์หมู่เจ้าพร้อมแต่ว่าเวลามาเปิดในคอมกับใน iPhone นี่เห็นอยู่เห็นคอมเมนต์อยู่ค่ะบ่ค่อยได้ตอบหมู่เจ้าอาจสิบ่รู้นะว่าข่อยเรียนนะช่วงนี้เนาะคนใน YouTube เนาะข่อยก็เลยบ่ค่อยมีเวลานะส่วนมากข่อยก็สิถ่ายทอดสดใน Facebook จั่งซั้นม่วนหัวกับพี่กับน้องเรา
Mina kakao, mina kakao.
ไม่ใช่เมียกินข้าวลูกข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
มาม่าขา
น้ำขา
ฮารี่ขอข้าวเหนียวค่ะกินข้าวเหนียวกับไส้กรอกฝรั่งไปผสมผสานกันไปอ่อมไก่นี่ข่อยก็บ่ค่อยตักเนื้อเด้อพี่น้องเด้อข่อยตักแต่ผักจั่งซี้นะ <laughs> มันแซ่บผักเนาะอ่อมเนาะอือหือผู้ลางคนก็สิมาส่วงปากอีกแล้วปากกว้างกว้างสิวะกว้างแล้วเนาะยามอาก็เด้แต่บ่อาก็ยังกว้างอยู่อืมอู้ยตูดชิ้นนี้ขอคักๆซะอือหืออืมแซ่บหลายตูด <laughs> คน
Vem är hunden?
อืมคนไทยเฮาน่ะพี่น้องเนาะกินซุแนวกินตั้งแต่ตีนฮอดหัวยังวะอืมอืมข่อยสิไปตักเอาผักอีกอยู่เด้อผักเบิดก่อนยังวะโอ้ย
De hond.
เดี๋ยวแฟนตาอันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม
Nej. Hunden.
Hunden อันนี้แหละ hunden มา high five ก็ได้มา โอ้
Nej.
พอแล้วพอแล้วกดแล้วมามากดแล้ว
Nej.
อืมโอ้เรากินมึง
Det får inte.
อืม
Okej?
สิเมืองหมา เอ้าแม่นหยังมาม่าซอยดีๆคือสิมาโอขอกโอเคจังซั่นหืม
Välkomna till Fernfield, där vi brukar säga att allt är möjligt.
หืม
Jag har varit konstapel i den här stan i väldigt många år, men aldrig har jag väl upplevt ett större äventyr än det jag nu ska berätta om.
อื มตัวกินแตะ
Som ni kanske redan vet är vi i Fernfield som den världsberömde R.
ผัก
Budd flyttade. En sann sportlegend vars första och största passion alltid varit spel. Men allt förändrades den dag då Molly, en brunögd dam med gyllene lockar,
Mm.
กินไก่ได้ ไหม
flyttade in i grannhuset.
<laughs>
Buddy blev kär upp över hundöronen. Ja, först det var så att mitt gamla hjärta slog extra slag. Och det dröjde inte länge förrän vi hörde tassandet från små tassar.
อือหื อ
Buddy och Molly välsignades med fem bedårande valpar. Här i trakten kallade för Baddisarna. Då ska vi se. Här är den stora killen, Badderborn. Den här valpen tycks aldrig kunna bli mätt. Jackie, jag hittar inte mina andra skor. Bingo är en basketälskande hundpolare som enligt ungarna älskar allt som glittrar. Buddha är en sån där stenvalp.
Woof, woof.
Ni vet, han håller jämt på med yoga och meditation och sånt där. Mudbud är en riktig smutsgris. Han är mer galen i lera än i hundkex.
อืม
Och sist, men inte minst, Rosebud. Låt er inte luras av hur söt hon är. Hon är lika vidrig som sina bröder. Alla baddisarna växte upp fort och blev inte så lätta att tas med.
Ifrån.
Jobbiga nog att sätta igång med.
<laughs>
Absolut en gammal stofil som undertecknad. <clears throat> Hallå, här nere är jag.
อืม
Jag är konstapel Sniffer.
กินเร็วๆ
Det här är Sheriff Bob.
Åh.
Nå, det kommer en tid i alla valpars liv då de måste säga adjö till sitt gamla gäng
อืม ปลาบานก็ไม่ ลืมกินปลาบาน
och lära känna ett nytt. Och det är där vår berättelse börjar.
Nora, kom! Vi måste åka nu!
Vi kommer för sent till matchen.
Jag är på väg! Gå ner du så länge, jag kommer snart.
Vad bra hundvakten är här.
Um, jag föredrar den yrkesmässiga titeln dagmamma, om du ursäktar. Hej, Buddy. Men allvarligt, ni måste tagga ner. Vi är snart hemma igen. Förlåt, jag ville säga hej då.
กินปลาบานกับข้าวไม่แห้ง
Att de måste
มันแซ่บ
hemma.
หวานย่อยๆปลาบานกับข้าวเหนียวร้อนๆ
Kom och hälsa. Hej, tant Eagles. Jag har kämpat hela dagen med den här utsökta lilla potatisen. Blåbärspaj, Bara till min lilla älsklingspojke. Var det någon som sa blåbärspaj? Badderbo, ta och dämpa dig. De kan höra oss. Alltså, om vi ska ta oss till matchen måste vi ta oss förbi Nichols. Det var klokt sagt, Marbad. Vi kommer behöva fett med flyt.
อืมมาม่าแก
Var är de små
เอาให้ในข้าวเหนียวเนี่ย อืม
De är uppe på rummet och leker. Hej då, bebisar! Ha så kul! Kom igen, häng på mig!
ทั้งมือทั้งไม้ ทั้งมือทั้งช้อน อืม
Och vart tror ni att ni är på väg då? Åh, jag vet vad ni vill, små valpar. Bada, ja visst! Hej Vilma, hej Bob! Hej på er!
อืม
Hej! Hur är det med valparna idag?
De är med för ligger så är det toppenbra.
ไปก่อนนะพี่น้องแล้วข่อยสิไปตักผักมากินอีกก่อน
Jag vill vänta på
อืมสวนความมาม่า
Går mamma.
อืม มาม่าสวยมากไหม อืม หัดให้เว้าคำนี้คือบ่เว้าเคียว <laughs> อืม ข้าว บ๊ายบายค่ะ ตักผักก่อน <laughs>